แกเนี่ย สติไม่ได้
หลงเหมือนกันผมคิด
แล้วก็เดินออกไปเข้าป่าเข้าพง
ครับ
แต่ถ้าไม่ฟังตอนเนี้ย
คิดเหมือนกันเลย
ตอนนี้เนี่ยแนวใหม่แล้ว
ครับ
คือแกเกิดความน้อยใจ
ครับ
ไม่พอใจหลาน
ครับ
ไม่พอใจลูก
ครับ
ออกไปเนี่ยมีการเตรียมบัตรเตรียมอะไรไป มันคนละแนวกับที่เราเราคิดที่เราไปหาในป่าเนี่ย
ใช่
เราเข้าใจเหมือนคนที่แบบ
หลงหลง
ไม่รู้อะไรอะ
หลงป่า
หลงหลง
หลงป่า
แล้วก็หลงกลับมา
แล้วก็เราก็คิดว่าคนหลงขนาดนี้ร่างกายแปดสิบหก
ครับ
ตาก็ฝ้าฟางเดินก็ต่อเท้า
ครับ
ไม่น่าจะเคลื่อนตัวได้ไกลเกินรัศมีเท่านี้ตอนนี้เราใช้อย่างนี้ถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
แต่พอมาฟังใหม่เนี่ย
หลงอะหลงจริง แต่ว่ามูลเหตุจูงใจคือลูก
เดี๋ยวผมจะต้อง
ครับ
ลูกไม่ตามใจ
เรียนผู้กำกับพอดีขึ้นไม่มี
หลงมันมีส่วนเยอะหลงมัน
อืม
ต้องให้ไป
มีส่วน
มันไปป่ามันหลงอยู่แล้ว
ดูตามทางนะ
แต่คือมันเป็นเร
ครับ
ถ้าคนขึ้นรถ
นลองไง
ครับ
ต้องไปลงปากทางถูกไหมฮะเพราะ
ไม่ใช่ว่าออกไปเพราะหลงออกไปเพราะมูลเหตุตรง
มูลเหตุคือ
เราไม่รู้รถใครวิ่งบ้างถูกไหม
คุยง่าย
ใช่ใช่
ถ้ารถบ้านเรา
อืม
แต่ครั้งแรกที่น่าไปโทรมา
คงไม่ไป แต่บ้านเราก็มีรถคนนอกไปอะไรมา
มูลเหตุแกว่าญาติอยู่อำเภอไหนไม่รู้
เยอะแยะไปหมด
แกโทร
กรุงเทพเยอะมาก
รถ
มาแก
มาทำบุญ
กรุงเทพ
จะไปหา
บ่อย
ถ้าติดรถไปอย่างเงี้ยมันจะเป็นเรื่องใหม่ละ
แกพยายามหลายครั้งนะ
ครับ
ให้พาไปสักทีนึงไงโอ้
คือใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
สองอยู่สองสามวัน
คือรถมาทำบุญเยอะก็คือ
แกพูดถึงเรื่องญาติ
อันนี้เรื่อง
คนเต็มคนอาจจะ
ต้องเจอแล้วเนาะอันนี้ไม่เจอ
ครับ
ก็เราคิดว่า
อันนี้คือมูลเหตุจูงใจ
ดูจากตารางสเกล
เราก็เรียก
ให้แกพยายามออกจากบ้าน
เราก็ตีกัน
ไม่ได้ข่าวมาว่าจะใครก็ไม่ถูก
จากที่ก่อนหน้านี้ก็หาไปแล้วรอบนึงนะฮะ
ว่าจะใครก็ไม่ถูก
แล้วมาครั้งนี้ก็คือว่า
เขาเขาไปวางไงก็ค่อยๆ
อืม
เอาตรรกะที่เคยไป
ค่อยๆคุยกัน อย่าน้อยใจ
ตามภาษาคนแก่
เอาคนเคย
เออคุย
แกน้อยใจแกไม่
เห็นเอา
ครับนี่ครับนี่
อยากอยู่
จุดที่จะคาดว่าจะไปเนี่ยเอาออกเลยแล้วมาตีเส้น ว่าบริเวณนี้แล้วเอาเดินแบบ หน้ากระดานนะครับแบบไม่ต้องไปนั่นแหละ ก็ยังไม่เจออีกเราก็ เราก็กำลังเราก็น่าจะบอกว่าไอ้จุดที่เราตรรกะที่เราคิดเนี่ย
ครับ
มันไม่น่าจะ ถูกละ
ผมก็ว่าละเอียดพอสมควรครับวันนี้ผมมั่นใจว่าละเอียดเพราะคนพอสมควร
เออเดี๋ยวเราต้อง
ใช่ครับ
แล้วก็ ไม่เคยหาละเอียด ที่คนหายเท่านี้มาก่อนนะ
ใช่
ครั้งทุกครั้ง
แต่ก็ไม่เจอ
คือเอาตามแผนที่วางไว้เมื่อวานมาใช้หมดเลย
ไม่งงเลยไม่เจอเลยต้องก็ต้องเจอนะเพราะยังไงก็ต้องเจอเรามั่นใจอยู่วันนี้
เออ ไม่เคยวางแผนตั้งแต่ก่อนเนาะ
แต่ว่า
ไม่แต่แต่ถ้าเราคิดว่าตรรกะของ
หาเจอก่อน
ท่านเนี่ยนะ
ไป
เก็บของเก็บอะไรเนี่ย
ครับ
แล้วจะไปเนี่ยมีทางเดียวต้องติดรถคนอื่นไป
ครับ
ถูกครับ
มันถึงจะออกไปได้ใครจะเดินออกไปได้ใช่ไหม
ใช่อันนี้ผมแบบ
แล้วการมานั่งตรงโขดหินมันติดถนนเนี่ย มันมีโอกาสที่ ที่จะขึ้นรถไปได้นี่
แกหลบหลบคนด้วยนะ
ไอ้ผบป๋องมีกล้องไหม
หลบคนด้วยนะ
ไม่มี
นั่ง
ไม่มี
นั่งรอรถเนาะ
พระอาจารย์วันที่สิบห้ามีรถญาติโยมพระมาหาพระอาจารย์มีไหมมีไหม
สิบห้าไม่มีนะ
ครับ มีไหม
เดี๋ยวสิบห้าทำงานไม่มี
มีรถญาติโยมเข้ามานี่กลับไปมีรถ
อาตมาโทรถามมาแล้วก็จะมีอ่างทองมาก็ไม่มีใครติด
ครับ
แต่
อืม
เออแล้วเรามีจุดมีจุดอื่นไหมเออลองวิธีนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ก็ว่า อ่าแต่ก็ว่าถ้ารับคนไปต้องโทรมาบอก
เนี่ย อยู่ที่ว่าวันที่วันที่สิบห้า
ลองถามที่ว่า
วันที่สิบห้า
หรือว่าคนในตำบลเราเนี่ยญาติพี่น้องที่
มาวันนั้น
วิ่งผ่านมาติดต่องานติดต่อวันที่สิบห้าเนี่ยนะเป็นรถเนี่ยพอมีเบอร์มีอะไรเนี่ยลองช่วยกันถามว่า
ครับ ครับ
มีคนติดรถออกไปไหมถ้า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 เราตะกานี่ก็คือหนึ่งมันไม่มีกล้องเนาะแต่ผมก็จะให้ท่านผู้กำกับลองไปดูในจุดที่ถ้าออกจากนี้ไปเนี่ยจะไปขึ้นรถต่อคือคือผมเชื่อว่ารถที่ไปเนี่ย
ครับ
ต้องไปลงปากทางนี่แหละแล้วก็จะต่อรถอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ถ้าเราไปหาญาติตอนนี้อยู่ไปที่ไหนอ่ะเฉลิมพระเกียรติใช่ไหม
ครับเรื่องไม่เกี่ยว
เฉลิมพระเกียรติก็ต้องไปฝั่งนี้ แต่ไอ้หนึ่งก็คืออย่างที่ท่านพระอาจารย์บอกเมื่อกี้เนี่ยที่อ่างทองท่านก็โทรเช็คแล้วเนี่ยแล้วมันมีที่ที่อื่นอีกไหมที่มีรถมา ท่านกำนัน
ก็เห็นพี่ดอนเนี่ยบอกว่าอาจารย์แกลงเพจแล้วเนาะ
ครับลงเพจพระอาจารย์พระอาจารย์มหาลงเพจ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ด้วย
ของญาติโยมที่วิ่งผ่านมาวัดก็ไม่มีครับ
เพราะเพราะ ครับเพราะบางทีเขารับแกไปเงี้ยเพราะ ผู้คนบางทีมาทำบุญ
ลูกศิษย์ลูกศิษย์ของพระอาจารย์อ่ะ
มาทำบุญ
ไม่เก็บ
ครับ
ที่มหาธินาเนี่ย
ครับมาทำบุญก็
ท่านก็ลงเพจไปแล้ว
บางทีคนแก่เนาะสงสารก็เอาขึ้นไปสักหน่อยอย่างเงี้ย ก็ก็ก็น่าคิดได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาเลยนะพรุ่งนี้เดินบุญเลยนะ
โอ้โห
หกโมง
เหมือนแต่ก่อนคนมาหาเห็ดวันนี้มาจากหนองบุญมาก
ครับ
โยมระวังหลงหน้าป่าอยู่ค่ะไม่หลงแล้วผมเดินป่า โยมเดินป่านู่นออกน้ำตกว่าภูแก้วแล้วแป๊บเดียว
อืม
อย่าไปประมาทโยมในป่าในเขาคนแก่เหมือนกัน ทั้งทั้งที่สติยังดีอยู่ยังไปน้ำตกว่าภูแก้วเลย อันนี้บางทีว่าหายไปสองวันสามวันอาจจะว่าจะเดินไปเรื่อยน่ะมีของกินอะไรไปด้วยก็เดินไปเรื่อยคันไปเรื่อยกินไปเรื่อยอาจจะไปโผล่ตรงไหนตรงหนึ่งอาจจะเป็นลมเป็นแรงอยู่ในโขดหินในตรงป่าอาตมาคิดแค่นี้ บางทีอาตมาก็เคยคำนวณมาอยู่อย่างก็คือสมัยเป็นเณรเนาะเคยเรียนอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนาะ คำนวณของวันขึ้นแรมดีถี ก็ถามว่าหายวันไหนวัน วันจันทร์วันจันทร์สิบเอ็ดตกฟากมุตโยตายยังเขียดว่านะอะไรมาถ้าวันอาทิตย์นี่มันก็ยังว่าพอรอดได้แต่วันจันทร์ตายยังเขียดมันก็สกลนครนี่เคยไปตรงภูพาน ถ้าคนไปหาอันนี้เป็นเรื่องที่มันเกินวิสัยเนาะ หายไปสามสี่วันแต่ไม่ตายมาอยู่ในพงไม้ว่าไง แต่ถ้าว่าถ้าไปเจอในพงไม้ก็ตายมันมันแบบนี้ว่ามันตกแรมสิบเอ็ดค่ำ ก็คิดว่าคงจะไม่รอด ซอกได้ซอกนึงนั่นแหละได้ประมาณ ซอกซอกได้ซอกนึงอาตมาคิดเนี่ย คนแก่ไม่ไหวแล้วอาตมาดูว่ามันไม่มี ความรู้สึกนะ
ครับ
คงจะไม่รอดหรอก
คนหายไปเนี่ย
ต้องหาต้อง
ถ้าไม่เจอเนี่ยไม่ไปกี่วันเนี่ย
ตายต้องเจอศพ มันต้องเจอกินตรงนี้กำลังอืดแหละถ้าตายนะเอาคิดอย่างนี้
ขาดน้ำด้วย ครับครับใช่ใช่
ขนาด
อากาศร้อนเลยครับ
อาจจะ
อากาศมันร้อนด้วย
อาจจะซุกตัวในหญ้าคา
ขนาดเขาเอาถุงไปทิ้งนิดเดียวยังกลิ่นยังขึ้นเลย
ก้อนหินอะไรประมาณนี้
เขาถุงไปทิ้งต้องทางเข้าครับอาจารย์วัดหลวงปู่อ่ะผมว่าจะตายเลยกินไปนี่กินพุ่งเลย
เราก็นึกว่าโอ้แม่นแล้ว ไม่ใช่
อืม
กับกระดูกหมู
คนมันเหม็นจะตายเนาะ
ไอ้หมูไอ้หมูตะกี้นี่
กระดูก
บางทีไม่ได้ไปแช่งนะก็คือให้
ก็ได้กลิ่นไหม
เอ่อไอ
กำลังใจเลยรู้สึกว่า
ไอหมูตัวที่รูปนี่ก็ได้กิน
แค่นี้ก็คงจะยากลำบากหน่อย
หมูตายก็ได้กลิ่นแล้วตะกี้นี่ที่เราเดิน
อืม
ก็ต้องหาอย่างว่าโยมเนาะตั้งใจ
นี่นะ แต่ว่าก็ต้องหาเผื่อแกเพิ่งเสียก็ไม่แน่หรอก
เห็นโยมบอกว่า ถ้าไม่เจอก็ไม่เลิกใช่ไหมใจจริง
เราเลิกไม่ได้นะ
ครับแต่ทีนี้มัน
เออเนาะต้องเอาจนได้เนาะโอ้ที่นี่
มันมีปัญหาก็คือจะทีนี้การหาก็จะสเปะสปะไป
อืม
คือคิดยังไงได้ก็จะทำตามรูปแบบแบบนั้น ไม่มียุทธวิธีแล้ว
อืมเขาบอก
คือ
มาสร้างสรรค์อะไรกัน
คิดว่าเออนะกลุ่มนี้เราอยากไปดูเฉยๆครับผมก็ตอนนี้เราปูพรม หมดแล้ว
มันเขาลูกเดียวเนาะคนแก่แบบโยมมาก
อ่า เฉพาะเดินวันนี้ก็ หลายกิโลครับท่าน มันไม่ใช่น้อย
ถ้าที่เราขีดไว้นี่ก็ ถ้าที่เราขีดไว้นี่ก็ตารางกิโลเมตรอ่ะ
ที่ลงจากนี้ลงไปชนชนถนน
ตารางกิโลเมตรกว้างยาวเมตรตอนนี้เดินเพิ่มอีกใช่ไหมล่ะ
สามเพิ่มอีกสองสองสอง sector
พอเสร็จปุ๊บเราไปรับเอาขึ้นมาทำใหม่เสร็จปุ๊บรับขึ้นมาทำใหม่แล้วก็ตีหน้าไปทีละฝั่งฝั่งฝั่ง ก็ค่อนข้างละเอียด
ตีถึงมาถึงขอบรั้ว
ถึงนี่ครับ
รั้วพระอาจารย์
แล้วก็ลงไปชนวัด
ลง
เพื่อเพื่อมันมีจุดนั่นแหละว่าจากการสอบถามว่ามีการน้อยใจก็กับ
ลูกหลาน
เขียนให้มันเดี๋ยวเราเขียนบรรยายหน่อยพิมพ์บรรยายให้นายว่าอ่านแล้วก็จะได้ รู้จุดได้งั้นเราก็
ครับนายก็ลองลองไปสอบโลกกันดู ว่ารายละเอียด ว่า ประมาณว่าเป็นยังไง
สอบไปสอบมานายก็ดีใจให้ ตอบวนไปวนมาประตรงคำถามอย่างที่
ก็ต้องถามดูเราได้รู้ แต่จริงๆก็มี มันมีข้อสงสัยอยู่
คือคือยกตัวอย่างที่คำที่แบบน้อยใจตัดเพราะว่า
ครับ
ไม่พาไปจะไปเองอะไรอย่างเงี้ยนะเราอยากรู้
นี่แหละ นี่แหละ
สิ่งพวกเนี้ยเราอยากรู้
มีมาครั้งหนึ่งอาตมาเคยถามไปเจอบิณฑบาตไปเจอตรงทางปูนสุดทางปูนตรงบ้านตรงนี้นะ อ่าโยมจะไปไหนถามอ่ะอ่ะมาหาสร้างศาลาเสร็จยังตอนศาลานี้ ยังไม่เสร็จเลยอาจจะไปไหนตอนตีสี่ตีห้านี่โอ้ยมีทรัพย์สมบัติอยู่อยู่ท่าช้างเฉลิมพระเกียรติว่ะ จะไปเอาบอกลูกบอกหลานให้พาไปเอาไม่ไปสักที อาตมาก็แกล้งว่ามันมีโรงสีด้วยนะบอกเลยบอกไอ้โยมโรงสีเขาขายมาแล้วนะยินข่าวนะบอกกูเองสมบัติก็ขายมาแล้วเดี๋ยวมาอยู่บนดงมะไฟมาแล้วกลับเถอะกลับเถอะอาตมาก็เลย แต่อาจจะจิตจิตเก่าผูกพันของเก่าอยู่ อาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่เลย
จิตเก่า
เรื่องกลับบ้านสถานเดียวตั้งแต่นายไพฑูรย์มาแล้วแกเคยเนี่ยพูดเนี่ย
แล้วมันก็กลับ
คือลูกไม่เคยตามใจไม่เคยพาไปสักครั้งเดียว แกก็คงมีความกัดกุ้มอยากไปออก
บ้านเก่าแกอยู่ตำบลอะไร
ตำบลโนนหมันนาตะวงครับโนนหมัน
หมู่ไหนหมู่ไหนนะ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติอยู่
ไม่ใช่หมู่ไหนนาตะวง
นาตะวงโนนหมันนาตะวง อยู่ไม่รู้หมู่ไหนนะครับ เลยจะบ้านโนนหมันนานาตะวง
จริงๆแล้ว
แล้วลองเอาข้อมูลของพัดโทรไปหาป้องกันเข้าไปดูหน่อย เดี๋ยวให้ป้องกันเฉลิมพระเกียรติใครอยู่นั้น เออ ให้ให้ให้ปิงอ่ะ ให้ปิงเข้าไปนะ
ต้องไปถามลูกแกก่อนในบ้านอะไร
ต้องไปเอาข้อมูล
ข้อมูลกับ
แล้วข้อมูลกับแกแล้วก็เดี๋ยวให้พวกนั้นเข้าไป
ครับ
เดี๋ยวให้คนที่นู่น
ครับ
เข้าไปดูโทรหาผู้ใหญ่บ้านเลยก็ได้ ว่ามีญาติมีอะไรแกเข้าไปไหม คือลูกลูกแกก็บอกว่าโทรมาถามแต่เราเนี่ยใช้ระบบของเราไปตรวจสอบ ใช้ระบบของพวกเราเนี่ย
สามวันนะมึงเนาะสามวันนะเนาะ
ห้าครับ
ห้าวัน
หกหกหกวัน
แต่หายสามส่งมาหา
แกหาย
สามเนาะ
หาสี่ครับสี่ครับสี่วันไม่ได้หามันสี่วัน
พอพี่พัดเช็คไปนั่งอยู่บ้านญาติ
เมียเลย
ดีแล้วได้ไปเช็คอ่ะเนี่ยโทรไป
ครับผม
ถึงญาติเขาบอกว่าเขาจะโทรตามกันไหมน่ะ
ได้
แต่เราเช็คระบบให้ทางป้องกันที่นู่นช่วยช่วย
ได้
ก็บอกว่าอยู่จริงๆเนี่ยทำไงนะ ตามไปตีดีไหม
ดีใจดีใจแก
ดีใจดีใจ
ที่เราตั้งศูนย์ที่ฐาน
ถ้ากลับถ้ากลับมาต้องทำคอกให้ดีใจดีๆกันดีๆดีๆทำทำเอาไม้ไผ่เรือล้อมไปเลย
มากับชื่อ
ครับ
โยมท่านนายอำเภอมา
หลังจากคุยกันสักพักก็นี่นะฮะ ก็เดินทางกลับนะฮะ